สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ทาง YouTube คือเก่านะครับ คือเก่าครับ ตรงเทสตู้ลำโพงคือเก่านะครับ เป็นสูตร12 นิ้ว นะครับ เป็นลำโพง ออเดอร์6นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดตู้นะครับ นะครับ เป็นตู้ ลำโพงออเดอร์6นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ เป็น งานดิบ นะครับ อันนี้พร้อม โปรขัดห้อย แม็กให้เรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้ลูกค้า เอาสั่งเป็นงานดิบไปนะครับ แต่ เฉพาะตู้นะครับ แต่ตัวนี้ผมขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับ ว่าจะขอเทส สักหน่อยนะครับ นี่ครับตู้ประมาณนี้เป็นสูตร 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะ หน้ากว้างจะ 40 นะครับ กว้าง 40 สูง 48 นะครับ ลึก 50 นะครับ โดยประมาณนะครับผม เสียงกลางนี่บ่เกี่ยวนะครับ ตู้ขาวแต่ตู้เบสนะครับ เสียงกลางเป็น 8 นิ้วนะครับ ครับ ส่วนชุดนะครับเครื่องปรุง นะครับแล้วก็ power ที่ใส่ครับนะเป็นชุดนี้นะครับที่เก่าครับ PA 500 นะครับ PA 200ครับกลางนะครับ500ครับเบสนะครับ เป็นของ คมสันนะครับ mix ใส่ อันโต้นะครับ ตัว น้อยสุดนะครับที่เคย รีวิวไป นะครับ ประมาณนี้ครับ ตู้ข้างหลังมีสเปคคอนหน่อยนะครับ แต่ว่าเหมือนนะครับ มันเหมือนนะครับอันนี้เพราะว่าเด็ดทำความสะอาดให้อยู่นะครับอันนี้เป็น วันเสาร์นะครับมื้ออื่น จะส่งให้ลูกค้านะเป็นวันอาทิตย์นะครับผม พอดีผมจัดส่งทุกวันอาทิตย์ นะครับนี่ครับมี ใส่สเปคคอนให้ หนึ่งตัวนะครับ จาก 12 นิ้วลงไปนะครับให้สเปคคอนใบละตัว นะครับ ผมต่อสายเรียบร้อยนะครับ ไปทีนี้เราไป ลองฟัง เสียงนะครับ แต่ว่าสิบ่ได้เปิดดังนะครับ เพราะว่า มันตอนกลางคืนนะครับนี่ครับเหมือนแล้วครับ ก็จะขอ test ก่อนนะครับอื่นก็จะส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมันบ่ได้ test ครับไปฟังเสียงเลยครับ
DJ Erwin.
โอ้ฟังได้ครับฟังได้ โอ้เสียงเริ่มนะครับ เบิ่งมิกครับเบิ่งมิก นี่ครับปรับประมาณนี้ครับ แต่พอก็ยังมันเป็นจังเม็ดนะครับ
Isabella Mix Club.
เปลี่ยนแน่นๆนะเปลี่ยนแน่นๆนะ
Isabella Mix Club.
นะครับ พอส่ำนี้นะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการทดสอบน้ำเสียงนะครับบ่ได้เปิดดังครับ เปิดฟัง แนวเสียงนะครับ ผมลืมบอกนะครับว่าดอกที่ผมใส่ เป็น ดอก600 วัตต์นะครับ ดอกละ300กว่าบาทครับผมที่ใส่ test นะครับบ่ได้เปิดดังครับไฟ power แทบบ่กระพริบ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ จบไป ประมาณนี้ นะครับสำหรับ ออเดอร์6 12 นิ้วนะครับ ส่วนช่องทางติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ข้างล่างคลิป ที่เก่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเฮ็ด คลิปต่อไปนะครับผมช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดนะครับ เพราะว่า บ่ค่อยมีงานปานใดนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ